ทุกคนครับวันนี้ผมจะมา ไม่มีอะไรมากอะขออีกกี่ทีว่า สามสี่ สามสามสามสองสามสิบ สามเก้ายี่สิบแปด เจ็ดสิบหกเอ้ยหยุด เห็นนี่ไหมคุณ เจ็ดเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดใบ สิบเก้าสิบหกสิบห้าสิบสี่ สิบสามสิบสองสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สามสอง เออ ไม่โคตรห่วยวะ ก่อนจะเป็นคนจะรีวิวคนแรก <coughs> หนึ่งใบเจ็ดใบแรกจะมา เกลือ เดี๋ยวโอเคเข้าใหม่ปุ๊บไฟห่วยมากเลย ชุดผู้หญิงไม่ค่อยสวยนะ เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่มาปุ๊บลูกไฟห่วยมาก ชีวิตมันนาน เขาไม่มาแล้วคนเฮ้ย กลัวมานานแล้วไอ้ชุดเนี้ย กูจะเป็นคนแรก อ่านี่นะครับผมจะรีวิวคนแรกครับโคตรที ทำไมเหรอจะรีวิวคนแรกครับชุดใหม่ของ Free Fire ครับ จะคลิปลงช้านะพรุ่งนี้ผมไปหมอหาหมอ เวลาตอนนี้หนึ่งทุ่มตอนเที่ยงคืนเฮ้ยทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮลครับผมจะเป็นรีวิวคนแรกครับ ราชาเหล่าเทพอายุโอเคหรือใครไม่มีใครรีวิวคนแรกได้ง่ายหรอก โอ้โหเรียบร้อยของมาใหม่ โอ้นานละ สวย เจ็ดสิบเจ็ดใบแรกมาเจ็ดใบแรกก่อน เกลือ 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 เสียสีม่วงนะจำไว้นะสีม่วง เกลือ เกลือ เกลือประมาณมาบ่อยเกิน เกลือ เกลือ เริ่มต้นเจ็ดสิบใบแรก มา โอ้ข่าวจั๊วะ หกสิบใบเลยอ่ะ มา เฮ้ย โอ้ เกลืออีกแล้วอ่ะ ห้าสิบใบหลังจุดมา ข่าวโจรเดียวนะ เกลือ ไม่ใช่แห่งเกลือ มาสี่ใบต่อ เกลือจัดเลย เกลือจัดเลย โคตรเกลือ มา สีม่วงสี่สิบใบ โอ้โห โอ้โหสัตว์เกลือจัดเลย สามสิบสามรอบสุดท้าย ของเหมือนตู้วันนี้ เกลือจัดเลย หกสิบเจ็ดใบนะครับ ไป เกลือจัดเลยอ่ะ ไปสิบใบโหไปสิบหนึ่งใบนะครับ เกลือ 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 กินเกลือเบื่อนะ เกลือ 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 กูว่าหมดแล้วไอ้เหี้ย โอ้หายไปรวดเลย แปดสิบแปดมันไม่ออกครับโฟกัสที่จะออกมาสามพัน ตกลง โอ้โห โอ้โห โอ้โหสองใบติดแล้วน่ะ อ่ะไอ้สามหนึ่งร้อยเก้าเก้าจบมา หืม สี่ใบวัดละ เกลือสองรอบนะ พอดีก็เกลือรอบละ ร้อยห้าสิบ คือเป็นราชาเหล่าเทพได้เลย โอ้ สัตว์สองรอบละ ฉันน่ะ จะเป็นให้ได้เลย ราชาเหล่าเทพน่ะ ราชาเหล่าเทพจงออกมา อือหือ ตัวพวกนี้เขาไม่หาวอนบ้างวะ เฮ้ย ของดีสุดมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้โหของเกลือเต็มเลย ชีเองครับปรับให้ออกออกง่ายๆหน่อยครับ ได้เกลือเบื่อแล้วนะ ไปสองสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ อืม เกลือจัดเลย สัตว์เอ้ยจะหมดตู้จะหมดตังค์กูจะหมดแล้วอีวี สวย โอ้โห แคปหน้าจอหน่อยครับ โอ้โหกว่าออกมาได้ โอ้กว่าออกมาได้วะ หมดไปแล้วหมดเท่าไหร่วะเนี่ย หลายบาทอยู่ ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับบาย